เมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีร่วมกับชุดสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา ได้ดำเนินการปักหมุดชั่วคราวระหว่างหลักเขตแดนที่ 52 ถึง 59 อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี โดยได้กรุยแนวสำหรับวางจุด GCP จำนวน 24 จุด พร้อมด้วยรังวัดสัญญาณดาวเทียม GPS แบบ RTK จำนวน 16 จุด และทำการบินโดรนถ่ายภาพทางอากาศเพื่อเก็บรายละเอียดภูมิประเทศได้ 3 เที่ยวบินค่ะ รวมระยะทาง 4.8 กิโลเมตร คิดเป็น 57.8% ของแผนงานทั้งหมด นอกจากนี้ยังได้ลงหมายเลขหมุด TM และบันทึกภาพทั้งหมด 166 หมุดสำเร็จ 100% ค่ะ การดำเนินงานนี้ใช้เทคโนโลยีและดาวเทียมและโดรนนะคะ เพื่อให้การกำหนดพิกัดเขตแดนมีความแม่นยำโปร่งใสลดความคลาดเคลื่อนในอนาคตค่ะ พร้อมสนับสนุนความสงบเรียบร้อยของแนวชายแดนไทยกัมพูชา การปฏิบัติงานร่วมกันกับฝ่ายกัมพูชานี้เป็นส่วนสำคัญในการสร้างเขตแดนที่ชัดเจน และสร้างความเชื่อมั่นระหว่างสองประเทศค่ะ